กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ครับเฮียซ้งเล่งหงยังพาแฟนคลับของรายการเราเนี่ยนะครับท่องเที่ยวกันอยู่ที่ประเทศจีนครับผมและครั้งนี้นอกจากเราจะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมากมายแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพลาดเลยนั่นก็คือจะต้องพากันไปไหว้พระขอพรกันครับวันนี้เรามาที่วัดหยวนทงที่เมืองคุนหมิงครับถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีทีเดียวนะครับและยังพาไปอิ่มอร่อยกับเป็ดย่างอี้เหลียงนะครับต้องบอกว่าเป็ดย่างอี้เหลียงเนี่ยมันอร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมตามเราไปเที่ยวกันเลย เฮียซ้งเล่งหงอยู่ที่คุนหมิงแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณมาคุนหมิงอย่าลืมนะครับต้องมาขอพรกับพระที่นี่ครับนั่นก็คือวัดหยวนทงนั่นเองนะครับที่แห่งนี้มีพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศักยมุนีนะฮะมีเจ้าแม่กวนอิมแต่ที่สำคัญสำหรับคนไทยอย่างเรามาไหว้พระพุทธชินราชครับเพราะว่าครั้งหนึ่งพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยได้มอบพระพุทธชินราชไว้ที่วัดแห่งนี้เดี๋ยววันนี้พวกเราจะเที่ยวให้ทั่วที่วัดแห่งนี้ขอฝากภาพความสุขของเราในทริปกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ไปให้ท่านชมด้วยที่วัดหยวนทงครับ มาที่เมืองอี้เหลียนนะครับต้องทานเป็ดย่างอี้เหลียนตอนนี้อยู่นี่แล้วครับ โอ้โหเขาอนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายด้วยนะเนี่ยดูสิครับเขาย่างมาหอมๆเลย เคล็ดลับของเจ้าเป็ดเนี่ยนะครับอยู่ที่อะไรรู้ไหมฮะ สูตรโบราณโบราณของเขาเลยแต่ที่เมืองอี้เหลียงแห่งนี้เขาจะต้องย่างด้วยใบสนนะ นี่คือใบสนนะครับนี่เขาผูกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ย่างให้มีกลิ่นใบสน นี่นะฮะ นี่ผมพาคุณมาดูเลยนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะสั่งให้เพื่อนๆเรากินกัน วันนี้ผมจะจับเป็ดอี้เหลียงสองตัว <laughs> เป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวกับกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์นะครับต้องบอกว่าทริปนี้ครบถ้วนทุกประการนะครับถ้าหากว่าเฮียซ้งเนี่ยจัดทริปโปรแกรมใหม่ขึ้นมาถ้าสนใจติดต่อและติดตามไปเที่ยวกับผมได้เลยนะครับเร็วๆนี้ในเดือนกันยายนก็จะมีทริปหลวงพระบางและสิบสองปันนานะครับสนใจติดต่อได้เลยที่ แอท อะราวเดอะเวิลด์ วันนี้ไปแล้วล่ะครับ